จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จัดการประชุมเรื่อง Success Case ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ทำหลักสูตร Higher Education Sandbox ให้กับประเทศไทย ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำเสนอ Success Case หลักสูตร Higher Education Sandbox สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล หรือ CEDT เป็นหลักสูตรภายใต้กรอบการพัฒนาหลักสูตรในรูปแบบ Sandbox ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างต้นแบบของการจัดการศึกษาที่เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และความต้องการของภาคอุตสาหกรรมอย่างแท้จริง เน้นการเรียนรู้จากภาคปฏิบัติจริง มีเครือข่ายความร่วมมือกับบริษัทภาคเอกชนกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ที่เข้ามาร่วมพัฒนาหลักสูตร และทำหน้าที่เป็นโค้ชถ่ายทอดประสบการณ์ตรงให้แก่นิสิต
วันนี้ตลาดแรงงานไม่ได้ต้องการนะครับนะคนที่จบการศึกษาที่ทำงานทั่วๆไปใครๆก็ทำได้ วันนี้ตลาดแรงงานประเทศไทยนะครับขาดทักษะขาดบุคลากรที่เรียกว่าสมรรถนะสูงนะครับตัวอย่างของหลักสูตรเซมิคอนดักเตอร์หลักสูตรของต่างๆนะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและจากคณะต่างๆในจุฬา นะครับคือทิศทางในการปรับหลักสูตรและวันนี้นะครับเราไม่ได้ปรับหลักสูตรนะครับแค่ภายในสามปีสี่ปีนะครับคำว่าสมรรถนะสูงเนี่ยแปลว่า เราต้องมีหลักสูตรนะครับที่นำความรู้นะครับควบคู่กับทักษะในการปฏิบัติงานได้จริงและวันนี้นะครับบัณฑิตที่จบออกไปไม่ได้เป็นวัตถุดิบนะครับที่จะต้องไปหาประสบการณ์จริงในโลกภายนอกประสบการณ์จริงจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยเราจะนะครับนะผลิตนะครับบัณฑิตสำเร็จรูปพร้อมใช้งานไม่ใช่ต้องไปตั้งหาประสบการณ์ใหม่ครับ
เราคิด Sandbox มาสี่ปีละ เราเห็น Sandbox มาสองร้อยโครงการ นี่คือ one of the best one นะครับเราวันนี้เราก็เลยมาขอบคุณทีมจุฬา ขอบคุณท่านอธิการขอบคุณท่านคณบดี อยากให้รักษาโมเดลอย่างเนี้ย เพราะเราต้องการขยายผล อย่าลืมนะครับมีมหาวิทยาลัยอีกร้อยกว่าแห่งที่อยู่ในประเทศ รอรับเรื่องราวเหล่านี้ ยังมีเด็กอีกหลายแสนคนที่อยากจะรับโอกาสได้เรียนในรูปแบบใหม่ๆที่เด็กวันนี้เสียงของเด็กที่พูดในห้องนี้บอกได้เลยว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากการเรียนการสอนธรรมดา อาจารย์ชอบมากเด็กชอบมากที่สำคัญบริษัทที่จะชวนเด็กไปทำงานด้วยชอบมากที่สุดกับโครงการนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในนวัตกรรมของการปฏิรูปของการทดลองที่เราเรียกว่า Sandbox ของอุดมศึกษาไทย
จุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือว่าสามารถที่จะเรียนเป็นปีเป็นปีเป็นรายปีนะครับแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรนะครับสามารถที่จะไปทำงานได้ทันทีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการลดแกปนะครับว่าที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตกำลังคนทักษะสูงเนี่ยเข้าไปป้อนได้จะต้องใช้เวลาผลิตหลักสูตรเนี่ยก็คืออย่างน้อยสี่ปีให้จบปริญญานะครับแต่ว่าหลักสูตรเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำจบปีหนึ่งก็สามารถที่ไปทำงานได้แล้วกลับมาเรียนปีสองนะครับก็จะเป็นการทำให้ กำลังคนเนี่ยเข้าสู่ตลาดเร็วขึ้นครับผมครับการต่อยอดความร่วมมือในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการผลิตกำลังคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของคนที่เป็น เป็นหน้าด่านเลยก็คือมหาวิทยาลัยนะครับก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็คงจะต้องมีการไปพูดคุยนะครับกับภาคอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับสำรวจความต้องการกับภาคอุตสาหกรรมโดยตรงในรายละเอียดนะครับส่วนอวเนี่ยครับก็คงจะเป็นกลไกนะครับในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ Sandbox เนี่ยครับเราก็ช่วยในเรื่องของอาจารย์นะครับว่าให้เอาบุคลากรนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอกมาสอนแทนอาจารย์ประจำได้เพื่อที่จะเพิ่มทักษะนักศึกษานะครับหรือว่าในเรื่องของจำนวนหน่วยกิตเนี่ยก็สามารถที่จะลดจำนวนหน่วยกิตได้หรือว่าการคิดเกรดเนี่ยอาจจะใช้วิธีเป็นดูจากสมรรถนะแทนไม่ได้คิดเป็นเกรดเป็นคิดเป็น S กับ U แทนไม่ได้เป็นเกรดหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม
เป้าหมายหลักเนี่ยเราต้องการทำให้มีบุคลากร ที่จบออกมาจากการศึกษาเนี่ย ในปริมาณที่มากพอ ซึ่ง สามร้อย คนเนี่ยก็คือถือว่าเป็นนิมิตหมายละถูกไหมฮะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานได้เลย โดยไม่ต้องไปเริ่มใหม่ บุคลากรเหล่านี้ กับ industry เนี่ย เป็นเหมือนกับตัวเชื่อมโยงอะ เชื่อมโยงให้ industry เนี่ยก็คือธุรกิจเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกับ มหาวิทยาลัยมากขึ้น แปลว่า มหาวิทยาลัยจะมี Data Point มากขึ้นแล้วว่า เอ๊ะ อาจารย์ต่อไปควรจะทำวิจัยด้านไหนนะ เพราะว่าลูกศิษย์ไปไปฝึกงานมาก็เอาอาจจะกลับมาได้มีการสื่อสารกัน เพราะฉะนั้นเห็น problem ของ industry มากขึ้น มันก็พาให้องค์คาพยพตรงนี้มันไปในทิศทางที่ลด gap เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่ะอีกอันหนึ่งก็คือในเชิงของ leadership ของประเทศเองอ่ะผมคิดว่าเราต้องแข่งขัน กับประเทศเวียดนาม หรือประเทศเพื่อนบ้าน ที่เขามีปริมาณคนค่อนข้างเยอะ ที่มีskill ด้านดิจิทัล ถ้าเอ่อ industry เนี่ยไม่มา collaborate กับทางมหาวิทยาลัยเนี่ย มันก็คงไม่มีใครที่จะช่วยสร้างตรงนี้ได้
ก็ตัวหลักสูตรนี้นะครับผมก็ความจริงค่อนข้างพิเศษอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่เรียนแบบ block course เนาะนะครับแล้วก็มีการฝึกงานทุกๆปีเนี่ยครับผมก็จากที่เห็นเข้ามาในปีแรกนะครับผมก็เราได้เรียนวิชาที่เป็นพื้นฐานคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมถ้าเป็นหลักสูตรปกติเนี่ยก็จะได้เรียนปีสองอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยครับเขียนโปรแกรมเป็นในระดับหนึ่งนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับแล้วก็พอเทอมสองนะครับเราได้เรียนพวก software development เข้าไปด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยครับมีทักษะในระดับหนึ่งนะครับที่จะไปฝึกงานได้นะครับ แล้วพอเราเข้าไปฝึกงานนะครับเหมือนกับเราได้เห็นโลกการทำงานจริงนะครับทำให้เราเนี่ยรู้ว่าอ๋อแบบความจริงแล้ว hard skill เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ สำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะต้องมีทักษะของ soft skill การทำงานเป็นทีม การสื่อสารนะครับที่ทำให้ในทีมนะครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมตรงนี้ผมคิดว่าหลักสูตรทำได้ดีมากๆเลยครับ
ภายใต้ความร่วมมือกับบริษัทพันธมิตรมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ หลักสูตรสามารถเปิดรายวิชาเฉพาะที่ครอบคลุมสาขาเทคโนโลยีที่หลากหลาย พร้อมกันนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมและกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจอีกเป็นจำนวนมาก โดยมีการดำเนินงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญในภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์จากสถานการณ์จริง และสามารถพัฒนาทักษะทั้งด้านเทคนิค การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม พร้อมปรับตัวเข้าสู่สภาพแวดล้อมการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตร ซี อี ดี ที ได้ที่เว็บไซต์ ซี พี ดอท อี เอ็น จี ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช ซี อี ดี ที ชินวัฒน์ โพลเมืองล่าถ่ายภาพ ธนกร วัสยานนท์ รายงาน